อัมพุคือภูมิโมชีโวโสโรและโสรา พันธุและปุตตาและสุภาว่าสำคัญ ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีกรกฎกันนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เราได้ดาวพระราหูตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ที่ยกย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีมีน ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยก็บอกพระราหูเนี่ยบดบังแสงของดาวพระพฤหัสบดี ตอนนี้แยกตัวออกมาแล้วนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์มาอยู่ในบ้านของดาวพระพฤหัสบดี ที่ได้ตำแหน่งราชาโชค ไม่เกเรแล้วยักษ์ตัวนี้ทำแต่ความดี เป็นยักษ์จำศีลก็ได้ และยังให้ความอุดมสมบูรณ์แก่ดาวพระพฤหัสบดีอีก แต่ก็ไม่รู้ว่าช่วงจังหวะเวลาใดอาจจะมีฤทธิ์ขึ้นมา ทำให้เรือนสุภะของดาวพระพฤหัสบดียุ่งยากตอนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าประมาทพระราหู เพราะถึงอย่างไรก็ดีท่านก็เป็นดาวบาปพระเคราะห์ ถ้าจะยุ่งยากก็เป็นในเรื่องของการทรยศคดโกงหักหลัง คดีความใส่ร้ายป้ายสี แต่ก็ทำอะไรเจ้าชะตาไม่ได้ กลับทำให้เจ้าชะตายิ่งโดดเด่นมีโชคมีลาภใหญ่เลย เหตุที่อาจจะมีเหตุการณ์ที่ยุ่งยากเพราะดาวพระราหูมาจากเรือนมรณะที่มีดาวพระเสาร์สถิตอยู่ แต่ดาวพระเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี บ้านเก่าเพื่อนเกลอ ที่เป็นเจ้าเรือนปัตตนิในรอบ สามสิบ ปีที่ปัญหาเยอะเหลือเกิน ยกย้ายมาราศีกุมต่อ มาในบ้านของเพื่อนรัก แต่ตอนนี้เพื่อนรักเป็นคนดีคือดาวพระราหู แต่ถึงอย่างไรก็เป็นเจ้าเรือนมรณะ ก็ระวังความเดือดร้อนไว้บ้าง เพราะดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวธาตุไฟในเรือนลม ก็ระวังเรื่องฟืนไฟจะทำให้เดือดร้อน แต่ถึงอย่างไรก็ดีเราก็มีดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยที่ให้คุณอยู่ในตำแหน่งราชาโชคจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านจึงจะยกย้ายมาที่ราศีพฤษภมากุมกับดาวพระมฤตยู จากเรือนไฟสู่เรือนดิน ดินในเรือนไฟที่มีดาวพระอังคารธาตุลมเป็นเจ้าเรือนเนี่ยจึงเป็นดินที่แห้งแล้ง เผากันอยู่นั่นแหละ เหมือนกับเผาดินให้เป็นอิฐ ต่อแต่นี้ไปแม้ว่าจะเป็นราชาโชคก็ไปแล้วไม่อยู่แล้ว จากกรรมะมาลาภะของดาวพระพฤหัสบดี จากการที่ต้องต่อสู้มากมายในเรื่องของการงาน แม้ว่าจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการงาน เพราะอยู่ในตำแหน่งราชาโชค แต่ก็เหนื่อยหนักหนา เจอปัญหามากมาย เพราะเป็นดินในเรือนไฟ หลังจาก สามสิบ เมษายนตอนนี้เป็นดินในเรือนดิน เจอพรรคพวกเดียวกันแล้ว และเจ้าเรือนราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนลาภะของเจ้าชะตาราศีกรกฎเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์ดาวธาตุน้ำ น้ำฝนที่มาจากฟ้า ความโชคดีของเจ้าชะตาดั่งฟ้าประทานพรดาวพระพฤหัสบดีบุญใหญ่เทพเทวาอารักษ์มาประทานพร พลิกชีวิตให้แก่เจ้าชะตาให้พบกับความสำเร็จในชีวิตในสิ่งอันปรารถนาและมีโอกาสพบกับความสุขและมากด้วยอำนาจบารมี พระพฤหัสบดีเป็นสิบเอ็ดจะฟุ่งเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลาย ดีแน่นอนรวยแน่นอน โอกาสที่จะเป็นไปได้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้อนรับปีใหม่มีความเจริญก้าวหน้าการเงินการงานการเรียนการศึกษาที่ป่วยที่ไข้มีโอกาสหายได้อย่างปาฏิหาริย์ทีเดียว สำหรับในเรื่องความรักคู่ครองเนี่ยจากเกษตราธิบดีในดวงพินทุบาทไปสู่เกษตราธิบดีในบ้านของเพื่อนรักที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์และอุดมเกณฑ์สถิตอยู่ในบ้านของสิงหเกณฑ์เพราะฉะนั้นจะพากันดีพากันได้แต่อย่าหักหลังทรยศกันนั่นคือเราต้องระมัดระวังไว้ด้วยเพราะความรักของชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมักจะแอบแฝงไว้ด้วยความวิตกกังวลทุกระทมขมขื่นทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นขนาดนั้นสักหน่อยนึงแต่ก็ขอให้ได้ทุกข์หรือได้คู่ที่หนักแน่นมั่นคงต่างวุฒิต่างวัยเพี้ยนภาษาต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลก็อาจจะเกิดขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตอีกครั้งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เจ้าชะตามีความมั่นคงมั่งคั่งและมีโอกาสพบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิตได้ จากการบอกกล่าวของดวงดาวสี่องค์ถึงโอกาสความน่าจะเป็นไปได้ค่ะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎและทุกๆท่านโชคดีกันทุกๆท่านต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ